สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่กับผมไก่อูจากปืนใหญ่ Talk วันนี้จะมาคุยหลังเกมนิดนึงกับที่เจอกับลูตันนะครับที่เราเอาชนะ ในบ้านของลูตันไปได้สามต่อสี่นะครับผมซึ่งเกมเนี้ยผมเอาตัวนิดนึงผมไม่ได้ดูนะครับเพราะผมเพิ่งไปพัทยามาไปเที่ยวมาสามวัน เพิ่งกลับมาถึงบ้านวันนี้ก็อัดคลิปเลยนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้พูดถึงรูปเกมมากนะครับมาพูดรายละเอียดยิบยิบย่อยๆแล้วกัน แต่ว่าอย่างน้อย พูดคุยกันเพราะว่ามันเป็นแมตช์ที่สำคัญ แล้วก็เป็นแมตช์ที่ผมเสียดายมากๆเลยเสียใจเรื่องที่พลาดดูอ่ะเพราะตอนแรกผมกะว่า แบบว่าเออคงเป็นเกมที่แบบกินนิ่มแล้วก็แบบเออมันเตะดึกใช่ไหมแล้วผมต้องตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยแบบเออไม่ดูแล้วกันคิดว่าเป็นแมตช์แบบชิลๆแล้วชนะแบบชิลๆแต่ที่ไหนได้ครับ ตื่นมาเปิดดู live score โอ้โห คือดูสกอร์เนี่ยชนะ สี่สาม ด้วยใช่ไหมแล้วก็ ดูเวลาที่ยิงแบบโอ้โหมันยิงกันแบบปุ๊บปับปุ๊บปับแล้วอาร์เซน่อลมายิงนาทีสุดท้ายด้วยนาทีทดเจ็บอีก มันคงเป็นอะไรที่มันมากนะ ใครที่ได้ดูในเกมนั้นก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าความรู้สึกเป็นไงบ้านแตกบ้านแตกนะครับ บ้านแตกอีกแล้วนะครับผมก็ นั่นแหละ เป็นเกมที่ดุเดือดเผ็ดมันมาก แล้วก็ เอ่อมีสิ่งที่น่าพูดถึงอยู่บ้างในในมุมผมนะครับ ผมก็ เอ่อเรื่องของรูปเกมหรือเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมขอไม่พูดถึงนะครับเพราะผม ไม่ดูเกมเดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลังกันเดี๋ยวมาว่ากันแล้วก็ฟอร์มนักเตะอาจจะไม่ได้พูดถึงมากนะครับผมแต่ว่า โอเค สิ่งที่น่าพูดถึงคือ เรื่องของ การผิดพลาด ของรายานะครับผมที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุมที่ อาเดบาโยโขกนะครับ แล้วก็ ก็ต้อง รายาออกมาคว้าลมไปแล้วอาเดบาโยเนี่ยโขก ตัดหน้าโฉบตัดหน้าทางด้านรายาก็ถือว่ารายาออกมาพลาดเหมือนกันลูกนั้นนะครับ ในเรื่องของลูกเตะมุมแล้วก็ ลูกที่เสียประตูให้กับลอสบาร์คลีย์นะครับผมลูกที่ลูกที่สามที่เราเสียไปก็ รายาก็ พลาดเหมือนกัน ในมุมผมนะพลาดเพราะว่าตัวทางด้านของบาร์คลีย์ก็ไม่ได้ยิงดีมากนะครับโอเคน้ำหนักอาจจะแบบ น้ำหนักอาจจะดีรวดเร็วอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้ว อาจจะอาจจะต้องทำได้ดีกว่านี้ในในมุมผมจะใช้เท้าใช้อะไรอะไรเงี้ยเออแต่ว่ารายาที่จะล้มตัวแล้วก็มันมันมันเซฟไม่ทันจริงๆนะครับผมก็ ถือว่าเป็นการพลาดส่วนตัวไปนะของรายากับสองลูกที่เกิดขึ้น ซึ่งมันก็สร้างความลำบากของของเกมด้วยนะครับ เพราะว่า ลูกที่เสียให้กับ อาเดบาโยเนี่ยก็เป็นลูกที่เขาขึ้นนำสองหนึ่งนะ แล้วก็ ลูกที่เสียให้กับบาร์คลีย์ก็เป็นลูกที่เขาขึ้นนำ สามสองด้วยซ้ำนะครับผมก็นั่นแหละก็ถือว่า อืมต้องโทษรายาเหมือนกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ว่าโอเคทั้งหมดทั้งมวลผมไม่ได้ดูรูปเกมทั้งหมดไงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแต่ว่า โอเคมันได้เห็นแล้วว่า เรื่องเท้าลายาชัดเจนมากๆกับกับการที่ว่าดูเหนือกว่าแรมสเดลในนาทีนี้นะแต่ว่าเรื่องลูกเซฟลูกแบบ นึกออกไหมลูกบ้าๆลูกเซฟแบบยากๆผมว่าแรมสเดลยังดูดูเหนือกว่าในในใน ในเทียบกับฟอร์มของรายาในในฤดูกาลในฤดูกาลนี้ที่รายารับโอกาสกับฤดูกาลที่ผ่านมาหรือสองฤดูกาลที่ผ่านมาของแรมสเดลเนี่ยผมว่าแรมสเดล ไม่ค่อยเสียลูกอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่อืม ก็ ว่ากันไปดูกันต่อไปครับเพราะว่า เอ่อ ทั้งคู่เนี่ยอย่างที่ผมบอกมาตลอดว่า ฝีมือมันใกล้เคียงกันมากๆมันจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับอยู่ที่อาร์เตต้าแล้วว่าจะเลือกใครแต่ว่าโอเคนาทีนี้มันเห็นข้อแตกต่างข้อผิดพลาดข้อแตกต่างของทั้งคู่อย่างชัดเจนเลยอย่างล่าสุดแรมสเดลก็ไปพลาดลูกจ่ายพลาดพลาดง่ายๆถูกป่ะ แล้วก็รายาก็มาโดนลูกยิงแบบไม่น่าเสียประตูอะไรเงี้ยหรือออกมาคว้าพลาดอะไรเงี้ยซึ่ง นั่นแหละมันก็ต้องชั่งน้ำหนักกันต่อไปว่าแล้วอาร์เตต้าจะเลือกใครอะไรเงี้ยอืมก็ประมาณนั้นแล้วก็ที่สำคัญคือ คายฮาวเวสยิงอีกแล้วครับคายฮาวเวสยิงอีกแล้วนะครับแล้วก็เป็นการยิง เอ่อ สามเกมติดต่อกันด้วยนะครับหลังจากที่ <coughs> หลังจากที่ พักเบรกทีมชาติมานะครับก็กลับมาก็ ยิงลองส์ด้วยใช่ไหมแล้วก็ไปยิงวูฟด้วยแล้วก็มายิงในเกมนี้ก็เป็นเป็นการยิงสามเกมติดนะครับก็ถือว่าน่าจะอยู่ในช่วงที่มั่นใจมากๆแล้วคือผมไม่ได้ผมผมไม่ได้ดู รูปเกมไงผมก็เลยไม่รู้ว่าฟอร์มของคายฮาวเวสเป็นยังไงบ้างแต่ผมเชื่อว่าฮาวเวสน่าจะมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูย้อนหลังแล้วเดี๋ยวมาพูดกันอีกทีเรื่องตรงนี้แต่ว่าผมเชื่อว่าคายฮาวเวสน่าจะ มีความมั่นใจเรื่อยๆแล้วก็ลูกที่ยิงได้แล้วก็เป็นการสอดขึ้นมายิงคล้ายๆเกมที่เจอกับวูฟเลยนะเป็นจังหวะที่กาเบรียลเกซุสพักบอลแล้วก็ป้ายบอลต่อให้คายฮาวเวสที่สอดเข้ามานะครับคือเคซุสออกไปทางซ้ายใช่ไหมแล้วพักบอลแล้วก็คายแวตคายฮาวเวสสอดเข้ามาแล้วก็ป้ายต่อให้ ฮาวเวสนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างแบบนิ่มๆนะครับผมก็นั่นแหละก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็อีกเรื่องสำคัญเลยนะครับโอ้โหเดแคนไรส์ครับแม่งมายิง นาที <coughs> เรียกว่านาทีบาปนะครับนาทีบาป นะครับมายิงในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บนะครับผมซึ่งเกมนี้มันทดบาดเจ็บรู้สึกจะทดอยู่ กี่นาทีนะหกหรือเจ็ดนาทีผมไม่แน่ใจนะผมจำไม่ได้นะครับดูดูไฮไลท์แบบเร็วๆอ่ะรีบออกรีบออกจากรีบออกจากที่พักไงก็เลยรีบดูแบบเร็วๆแล้วก็นั่นแหละแต่เชื่อแต่แต่เท่าที่ดูคือมันเป็นนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาแล้วนะครับคือโอกาสสุดท้ายในเกมด้วยซ้ำแล้วก็เป็นจังหวะที่โอเดกาดเล่นกับซินเชนโก้แล้วก็เปิดเข้ามานะครับแล้วก็เป็นเดคแคนไรส์ที่หม่งเข้าไปแบบ แบบว่าหยดย้อยนะครับ ยากที่จะเซฟนะครับ มันมันมันเสียบมันแบบว่าชิดมุมเหลือเกินนะครับ ผมเห็นว่าเกมเกมที่ผ่านมาเนี่ย เกมเมื่อคืนเนี่ย เอ่อคามินสกี้เนี่ยผู้รักษาประตูของลูตันเนี่ยก็ถือว่าเหนียวมากๆด้วยนะ อืมผมก็ ฟังมาอีกทีไม่ได้ดูหรอกนะครับ แต่ว่าเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วเดคแลนไรซ์ก็เป็นคนยิงนะครับผมซึ่งสิ่งที่สำคัญคือ เดคแลนไรซ์แม่งยิงนาทีบาปอีกแล้วนะครับ ยิงเป็นลูกเป็นลูกที่สองนะลูกแรกก็ เป็นลูกที่ยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่ไหมที่เราชนะมาได้จากยิงนาทีนาทีสุดท้ายของเดคแลนไรซ์นะครับ แล้วก็ เอ่อนัดเกมเกมที่เจอเชลซีเดคแลนไรซ์ก็เป็นคนยิงประตูเรียกความรู้สึกจะยิง สองหนึ่งมั้งที่ ซานเชสพลาดนะผู้รักษาผู้รักษาตัวเชลซีพลาดแล้วก็เป็นเป็นเดคแลนไรซ์ที่ยิงขึ้นมาให้แบบทีมมันมีฮึกเหิม แล้วมันก็ตีเสมอจนได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกมนี้เดคแลนไรซ์ก็เป็นคนยิงประตูชัยในนาทีสุดท้ายนะครับผมโหเดคแลนไรซ์ที่แบบ ครบเครื่องจริงนะ คือเรื่องฝีมือการเล่นการยืนตรงกลางการคุมเกมการอะไรก็ตามคือเดคแลนไรซ์ สุดอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เป็นแล้วก็ยังชอบเป็นคนแบบว่า ยิงประตูสำคัญสำคัญอยู่บ่อยครั้งในฤดูกาลนี้นะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ สำคัญเลยของของของเกมนี้คือ character การไม่ยอมแพ้ character ไม่การไม่ยอมแพ้ไม่เท่าไหร่นะครับ การที่แบบว่า โอเค ยิงพลิกขึ้นมานำ เอ่อจากโดนจากตามใช่ไหมสกอร์ตามใช่ไหมสกอร์ขึ้นนำมาชนะได้เก็บได้ได้ แต่สำคัญคือเกมนี้คือเราแบบ สู้จนนาทีสุดท้ายนะครับผมแล้วก็ได้ประตูจนนาทีสุดท้าย ซึ่งมันไม่ใช่เกมแรกนะครับ ในในในยุคของอาร์เตต้ายุคนี้ทีมชุดเนี้ย มันไม่ใช่เกมแรกคือโอ้โห คือเกมนี้อ่าฤดูกาลนี้มันก็เห็น character นี้ตั้งแต่เกมแรกแล้วในเกม Community Shield ที่เราที่เราบี้แมนซิตี้จนแบบตีเสมอได้จากการยิงของเรนโดทอสซาถูกไหมอืมแล้วก็ไหนจะเกมกับแมนยูอีกนึกออกปะ เกมก่อนหน้านี้อีกอะไรเงี้ยอืมแล้วก็ ฤดูกาลที่แล้วก็มีให้เห็นนะครับ character ของการไม่ยอมแพ้ยิงนาทีสุดท้ายอะไรพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเกมที่ ริสเนลสันยิง เป็นเกมที่เอ็นเคเทียยิงแมนยูอะไรเงี้ยคือแบบเออมันมี character นี้เห็นผมว่ามันมันสำคัญมากๆสำหรับการ ก้าวขึ้นไปไปสู่ทีมแบบ ทีมอีกขั้นหนึ่งอะเข้าใจไหมเพราะว่า เอ่อถ้าเราเราจะจำได้เลยยุคก่อนนะเนี่ยนะครับหรือยุคอาร์เซนเวนเกอร์ยุคปลายเนี่ยโอ้โห สกอร์ตาม สองศูนย์ นี่แทบจะแบบปิดปิดจอแล้วอะนึกออกไหม นะครับบางทีแบบสมมติโดนนำสองศูนย์นี่แบบนักเตะแม่งวิ่งแย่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 ไม่เอาแล้วนะครับยิ่งเป็นยุคแบบโอบาเปเป้วิลเลียนพวกนี้คือแบบพอสองศูนย์แบบ เหมือนเล่นไปงั้นเล่นให้มันจบจบไปอะนะครับแต่ว่า นักเตะชุดนี้ยุคนี้คือแบบ กูตามสองศูนย์เหรอกูตามสามศูนย์กูไม่สนกูจะเล่นกูเล่นกูจะเอาประตูได้จนกว่าจะจบจนกว่ากรรมการจะเป่านกหวีดกูถึงจะหยุดวิ่งอะไรเงี้ยเออมันเป็น character ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็สำคัญเลยนะครับนอกจากเรื่องของพวกเรื่องของ character นี้แล้วนะ character ของการ ไม่ยอมแพ้แล้วเนี่ย <coughs> เอ่อมันเก็บสามแต้มได้จากทีมเล็กนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่า เอ่ออย่างฤดูกาลที่แล้วโอเคเรา เราพลาดเล็กๆน้อยๆแบบนี้เจอทีมเล็กเจอทีมที่ไม่ได้คิดว่าจะชนะเราได้นะเราดันเก็บแต้มไม่ได้หรือเสมอมาหรือเราไปแพ้อย่างเงี้ยผมว่ามันทำให้มันทำให้ตารางคะแนนมันสะดุดสะดุดเรื่อยๆถูกป่ะนะครับแต่ว่าโอเคฤดูกาลนี้มันเริ่มโตขึ้น มันเริ่มแบบว่าโอเคเกมที่มันไม่น่าจะชนะได้เกมที่มันแบบโอ้โหไม่น่าจะเก็บแต้มมาได้เลยแต่เรายังสามารถเก็บแต้มมาได้อย่างเกมเชลซีเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าโอ้โหมันจะเสมอได้เหรอวะสุดท้ายมันเสมอได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกมนี้มันก็อย่างเงี้ยเราก็เก็บสามแต้มได้มันก็ถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับซึ่งทำให้ตอนนี้อาร์เซน่อล เป็นอันดับหนึ่งของตารางแล้วอย่างที่รู้กันก่อนหน้านี้แมนซิตี้ก็ไปสะดุดถูกไหมอืมแล้วก็ลิเวอร์พูลก็เกือบสะดุดด้วยนะอืมแต่สุดท้ายแล้ว ก็ไม่เป็นไรแต่แต้มเราก็ ขึ้นเป็นจ่าฝูงคนเดียวนะครับล่าสุดตอนนี้แข่งไปสิบห้าเกมมีสามสิบหกคะแนนนะครับแต่ขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีเป็นอันดับสองนะยังมีสิบแข่งไปสิบสี่เกมนะครับมีสามสิบเอ็ดคะแนนตามอาร์เซน่อลอยู่สี่ สี่คะแนนแล้วก็ตามหลังอยู่หนึ่งนัดขณะที่แมนซิตี้นะครับก็แข่งไปสิบสี่เกมอยู่อันดับสามนะมีสามสิบคะแนนตอนนี้ห่างกับแมนซิตี้ไปถึงหกคะแนนแล้วนะครับแต่ว่าแมนซิตี้แข่งน้อยกว่าเรานั่นเองก็เดี๋ยวรอดูว่าเอ่อแมนซิตี้ลิเวอร์พูลอะไรพวกนี้จะจะ <coughs> มีแต้มเป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวแมนซิตี้จะเจอกับวิลล่าในคืนนี้ด้วยแล้วก็ทางด้านลิเวอร์พูลก็เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยนะครับผมก็รอดูส่วนคู่ของวิลล่ากับแมนซิตี้ก็น่าลุ้นนะเพราะว่าเอ่อเอาจริงเนี่ยวิลล่าอยู่อันดับสี่นะอยู่อันดับสี่ของตารางซึ่งตามหลังแมนซิตี้อยู่เพียงแค่หนึ่งแต้มนั่นเองซึ่งก็ถือว่าวิลล่าถือว่าฟอร์มเอาเรื่องเหมือนกันในช่วงนี้นะครับก็รอลุ้นแล้วกันถ้าเสมออีกเนี่ย อาร์เซน่อลน่าจะแบบว่า มีกำลังใจในการ เขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นทางในการลุ้นแชมป์ด้วยกันนี้น่าจะแบบเออมีกำลังใจมากขึ้นจริงๆอะผมยอมรับว่าฤดูกาลนี้ คิดว่าเราคงอาจจะไม่ถึง อาจจะแบบ การเป็นลุ้นแชมป์แบบฤดูกาลที่แล้วจะแบบขบเคี่ยวกันเนี่ยมันอาจจะยากแต่โอ้โหมาถึงตรงนี้แล้วอาร์เซน่อลน่าจะกลับมาในจุดที่มั่นใจครั้งหนึ่งเหมือนฤดูกาลที่แล้วนะครับอันนี้ในมุมผมนะผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแหละมันมาถึงตรงนี้แล้วเราก็ต้อง มองถึงลุ้นแชมป์เหมือนกันฟอร์มขนาดนี้นะนี่ก็แข่งไปสิบห้าเกมแล้วนะครับผมก็ ผมบอกเลยว่าลุ้นแชมป์เต็มตัวแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเองหรือแม้แต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมว่าทีมเราก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันในนาทีนี้นะอืมก็ ประมาณนี้แล้วกันก็เพื่อนๆแฟนซ่อนคนไหนนะครับหรือแฟนๆที่แฟนทีมอื่นก็ได้ที่ดูเกมนี้แล้วแบบโอ้โหมันมันมากไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าสนุกไหมนะครับผมดูไฮไลท์ผมยังแบบตื่นเต้นไปด้วยแต่ว่าเนื้อออกมามันไม่เหมือนดูสดยังไงมันก็ไม่เหมือนจริงๆนะครับแต่ว่านั่นแหละยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้เหมือนเดิมส่วนคลิปนี้มันตกหล่นอะไรก็อย่าว่ากันเพราะผมอยากมาพูดกันมากๆแล้วมันมันเป็นเกมที่แบบไม่น่าพลาดจริงๆ แต่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วเดี๋ยวเกมต่อไปอาร์เซน่อลจะไปเจอกับทางด้าน เอ่อ แอสตันวิลล่าด้วยนะครับในค่ำคืนวันอาทิตย์เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันแล้วกันก็ถือเป็นเกมที่สำคัญเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ฝากพวกเราด้วยปืนใหญ่ Talk นะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้ามีความสุขมากดูฟุตบอลสนุกครับผมสวัสดีครับ